เออ
น้องยังสะนี่เอ๊ะ
บอกเพิ่น
เจ้าชื่อหยังนะเฮ้
บอกนะแม่
บ่น้องพลอย เพื่อนบ่ อืมเพื่อนชื่อหยังนี่
บอกนะแม่
บ่
จักอยู่ว่าชื่อแล้วนะ
บอกนะแม่
<laughs> เพื่อนชื่อหยังนะ
บอกแม่
ชื่อมีนา
ซ้ำกัน มีนาพลอยมีอยู่บ่นาน่ะ
เออ มีอยู่บ่ ฮะ
บอกเพิ่นแม่
หึ
มื้ออื่นโรงเรียนบ่นี่ลงกับเพื่อนบ่ฮะ
มีนากับโรงเรียนบ่นะ
บ่
บ่ได้เข้า
เออบัดเจ้าได้ซะ
เฮาเข้า
อืม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนก็มาพบมาพ้อกับสะบัวมื้อนี้กับพี่แหละมาหาทั้งน้องพลอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาแต่โลนได้หาน้องเพิ่นนี่ ป้าเฮ็ดหยังอยู่เด้อะสบายดีน้องละ
สบายดีก็สบายดี
สบายด
สบายดีน้องพลอย
ี
อ่ะสบายดีนะสบาย
<laughs>
สบายดีสองสาว
ดีไม่ตรงกัน
น้องหยังอะเหรอ
อ่ะสบายดีนะไม่น่ะนะ
เป็นยัง
เอ้าบัดนี้
มันได้ตรงไหนอ่ะเฮ็ดนะ
บ่ได้กินนมแล้วแบบนี้เนาะ
คือน้องพลอยเปล่านะ
ให้ลองเฮ็ดดวงดู
หาเฮ็ดมึงรู้หาเฮ็ดเป็นปะ
อ้าววันนี้คือแสดงว่าอ่ะสบายดีน้องพลอย
อ่ะสบายดีสบายดี
อ่านชินเลยทางน้องพลอย
ลุ่มน้องเอ๋
อันนี้ไม่ลองเบิ่งดู
นี่เป็นบ่นะ
นี่เป็นว่าเฮ้ยเออข้อเสือ นานเก่งเลย
อ่า เออ
น้องยังสะนี่เอ๊ะ
บอกเพิ่น
เจ้าชื่อหยังนะเฮ้
บอกนะแม่
บ่น้องพลอย เพื่อนบ่ อืมเพื่อนชื่อหยังนี่
บอกนะแม่
บ่
จักอยู่ว่าชื่อแล้วนะ
บอกนะแม่
<laughs> เพื่อนชื่อหยังนะ
บอกแม่
ชื่อมีนา
ซ้ำกัน
เออเพิ่นได้จักปีเลย
มีนา
ประมาณจักปีเดี๋ยวนี้
จัก
อืมเพื่อนเพิ่นได้เนาะ
บอก บอกนะแม่นางนะบอกน้ำเพิ่นแน่ลูก
<laughs>
มีนา
เอออย่าเฮ็ดได้จิ๋ว
เพิ่นมีนาไอ้สะโบย
เออ
เจ้าละมีอยู่บ่นา
<laughs> บ่มีเนาะ
น้องพลอยได้มีอยู่บ่นาน่ะ
มีอยู่บ่ ฮะ
บอกเพิ่นแม่
หึ
มื้ออื่นโรงเรียนบ่นี่ลงกับเพื่อนบ่ฮะ
มีนากับโรงเรียนบ่นะ
บ่
บ่ได้เข้า
เออบัดเจ้าได้ซะ
บ่ได้เข้า
เฮาเข้า
อืม
เจ้าห้องปอยังนาง ปอยังน้อ
บอกนะแม่ บอกนะแม่
<laughs>
จื้ออยู่บ่นี่
เงียบกริบเหรอ
หรือว่าได้ครูบ่บอกห้องจักว่าห้องหยังนี่ จื้อบ่
ฮะ
ตื่นตื่นบ่บ่ได้ไหม
เจ้าคือบ่ปากนะบ่ให้แม่เจ้าเด้แม่เจ้าเด้น้องละแม่เจ้าเด้
อยู่หน้า
อยู่นาบ่เอ
อยู่นา
อยู่ใช้เถียงเพิ่นน่ะ
อ ไกลบ่ เถียงนาเพิ่น
บอกคนนี้ ข้าป่วยกู
ผู้
อืมไผมาอันชง
ให้ให้มาส่งค่ะ
แม่
เอ้านึกว่ายางมาเองนะ
กับพ่อ
แม่กับพ่อ
มาดินแต่เช้าผู้บ่
มาแต่เช้ามาอยู่น้ำยา
บัดเราอยากเมื่อเลยไผสิเมื่อส่ง
อืม
บัดมีนาอยากเมื่อน่ะ
เมื่อกับเฮา
เอ้าเจ้าก็ย่างเมื่อแล้วบัดนี้
บอกให้ขี่รถกับพ่อ
เออ
ให้พ่อเมื่อส่ง
อืม
อืม มื้อนี้เจ้าเลิกเรียนแล้วเนาะ
เจ้า
ได้ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้ไป
เอ้าเป็นหยังคือบ่ไป
ไปเชโนน้ำในตู้
พอ ไปที่นอกกับแม่ตู้
ไปซื้อหยังกันน่ะ
ไปซื้อกับข้าว
เอ้า
ซื้อกับข้าว <laughs> เออ
ซื้อกับข้าวซะบ่เอ้ย ได้หยังมากินน่ะนาง
สิสิ้นแห้ง
ซื้อเส้นแห้ง
ๆ
อืมอืม
เอาแต่ซีนแห้งนะ
อ
ในตู้ไปซื้อไผ่ดิลง
ืม
เออ
อืม
เออนั่งดีๆนั่งดีๆลูก
อืมอืม
นางงามๆเนาะนางงามๆเด้อ
งาม
เพื่อนเจ้านี่คือบ่ปากแต่เพื่อน
แห้ง
ๆอ่านนั่นน่ะบ่เว้าเนาะเว้า
เจ้านะ เอ
บ่
อ
เว้าอยู่กับบ่
นาง
นี่
นางมีนาแล้วบ่บ่เป็นบ่นี่
แบบ แบบเดียวกันได้กับเจ้าตะกี้เนาะ
เออ
แม่นบ่ ตะกี้เจ้ากับบ่ปากได้นี่
บ่น้องน้องพลอย
นั่งแน่
จักว่าหมู่ปากสื่อจักนี่มาดินนำกันรู้เรื่องอยู่บ่นี่
ปากเป็นอยู่ติ
อืม
ว้าคือบ่ได้ยินเสียง
อย่าเฮ็ดนั่งถึกถึกเพิ่นนะฮะเว้าได้แม่ลูกเว้าน้ำเพิ่นได้ไหม
เป็นยังอะน่ะ
เฮาเล่นมันก็จะพูด
เอ
ฮะ
นำ
อ
เออเจ้าเด่นน้ำมันก็พูดน้ำโอ้เจ้าคือบ่พูดน้ำค้อยซะ เห็นหน้าแม่บัวแล้วบ่พูดน้ำมันนี่
เว้าลูกว่าเนาะ
อืม
เว้าคือน้องพลอยนี่กว่า
อืม คือบ่โรงเรียนเป็นเพื่อนนั่นน้องพลอยหือ
น้องพลอย จะถามดูเป็นยังเสียงบ่ปากลองถามมึงมีนาดู
ตามมึงดูหา
ถามแล้วดูค่ะ
อย่าเฮ็ดตัว
ฮ่า
อ่ะนั่งดีๆนะมันบาดตีเนี่ยมันยังไม่คานน่ะ
อย่าเฮ็ดฉันลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดไอ้นั่งดีๆ
อ่าบาดแข้งแล้วน่ะ
เออ
เป็นอายได้เนาะ
กินข้าวกับยังมื้อนี่
บอกนะแม่
บ่มีนาน้องพลอย
อ่ะบอกนะแม่บอก บอกอานะแม่ลูก
ชิ้นแห้งกันบ่ ฮะ
ชิ้นแห้งท่านกินกินกับปิ้งปลา
โอ
อื้ ม
ผักแล้วปีกปลานี่เบิดแล้วบ่ปีกปลา
ปลายังบัดนี้ปลานิล บ่ปลานิลบ่
กินปิ้งปลาอยู่เถียงหญ้านะ
เออ
ไอ้
เอ้ามีนาบ่ลงปากอันนี้ เป็นหยังน้อยันกล้องยักอันนี้
อันนั่งอยู่นี่นั่งนั่งอยู่นี่อย่าอย่าไปแม่อันนั่นเพิ่นสิตกได้ลูก
นั่งดีๆเด้อ
พี่นั่งมวยหน้ามานั่งดีๆเออ
<laughs> ขี่รถยังไปตลาดนะฮะ
อ่ะอวยมาอวยมาบอกเพิ่น
เฮ้ยนะไปใช่นะ
ปืนก่อน
เฮ้ย
ฮะ
อวยหน้ามาบอกเพิ่นจะก่อนมาแล้วจังอวยไป
เออ
นั่งนั่งอยู่นี่ดีๆลูก
อืม
ขี่รถยังไปเจ้าขี่รถยังไปนะ
บอกนะแม่บอกเพิ่นนะ
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์ไผขับนะ ฮะ
ไอจินดา
ไอตันดา
เออไปสามคนบ่
ไปทางหน้าบ่
บะแมน
ไปทาง
คือว่าทางนี้ไปทางหน้าบ่ได้เนาะมันออก ไปลัดนี่บ่
ไอ้
ออกลง
เอาเอาไปอยู่
อืม
อืม
ปีไปปี
ออกไปทางนี้เลยบ่
อ่า
หม้อบ่ไปทางน้องขี้ตม
ยันลม
เอ้าออกออกไปนี่ก็พอดีรัดชัยวัดเห็นไหม
เออบ้านน้องขี้ตม
อืม
เออ
ที่ดูไม่ไง
พี่พี่มาอยู่ทางนี้ลูกพักกันมานั่งอยู่นี่นะ
ตกเลอตกเลอ
พักกันมานั่งอยู่นี่
ว่าขี่รถไถนี่
ไว้ไว้
บอกน้องพลอยขี่รถไถเป็นยังนะ
บอกได้ไหม
เสียงหลายๆคนเนาะ
ตอกตอกตอกแมน
รถไถพ่อไปเอาไหม
รถไถพอไปเอาไหม
มาแล้วพอนะ
เอามาเผาถ่านบ่
มาแล้ว ไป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 
เออ ได้หลายบ่ใหม่นะ
เดี๋ยวขี่รถไป
เบิ่ง
ทั้ง
เบิ่งตกเลย
ทั้งแน่ทั้งแน่เพิ่นถามนะทั้งแน่
เธอไปขึ้นรถทางนี้
ทั้งแน่นะห่วยมาทางนี้อันนั้นเพิ่นเสียห่วยมาทางนี้นั่งกับห่วยมาทางนี้
จะหน่อยเมื่อปะเลยเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวขนมจากบัวเฮียนะ
เออ เห็นมานะห่วยมาทางนี้
อ่าฝุ่นเพื่อนเพิ่นกะ
อ่าเพื่อนเพิ่นก็เป็นตาแพงแท้แต่ว่าอีหักเสียอย่างเดียวบ่เว้าอันนี้
เออ อ่ะ
เนาะสาวบัว
เราบ่ปะ
เพิ่นปากกึกบ่อะนะ
บ่ปะ
นั่นนั่นนั่นนั่
โอ้
บอกน้ำเพิ่นแน่ลูกพากันบอกน้ำเพิ่นแน่
น
เพิ่นก็นอนนาเนาะบ่เมื่อนอนบ้าน
นั่น นั่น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 
อืมเพื่อนเพิ่นบ่สานะหลังโกนะ
ที่เราเมนตัว
แม่นบ่
บ่เฮือนแม่ตะปูเพิ่น
หลังโก
จะตาตา
อืม
อ๋อใช่เฮือนสาวปูนะ
ตาตาตา
แม่เพิ่น
แม่นั่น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 
โอ้เฮือนสาวปูนานะพี่น้อง
ไปละกันกัน
สาวปูนาที่ว่าเอาผัวไทยผัวคน
แง่
เออ
แง่
โคราชนั่นบ่
แง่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 
เออ
เออ แบบมันสั่งอยู่หน้าเลยเนาะปลูกแบบหลังใหญ่เฮ็ด
แง่ ไปดิ
อืม
เพื่อนก็อยู่นี่หน้าก็อยู่นี่เลยนี่อยู่ในบ้านก็มีบ่เพื่อนเพิ่น
เฮือน
ไป
บ่มี
เดี๋ยว
ฮอดบ่
แต่เฮือนแม่ให้ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เออ
ไปฮอดอยู่บ่
คนไปก่อน
บ่บ่มีไผมีแต่ไผอันนี้แล้วอัน
เดี๋ยวสั้นนะเอาใส่รองเท้าในก่อน
บ่
ไม่ต้องใส่
ให้แม่ตู้ก็ไปนั่งทั้งนั้นนะ
บอก
ได้ยินแต่เสียงบัดนี้
จะใส่รองเท้าอันนี้
บ่เห็นฮอดหน้าบัดนี้โอ้
เอ้
ห่วยมาพี่นะ
ย
ย
มานั่งพักกันมานั่งน้ำมีตู้พี่ไหมพี่มานั่งลง
อื
อ้าว
ม
พี่นะมามานั่งน้ำยาพี่มานั่ง
แค่แน่บัดนี้ได้ยินเสียงปากก็ได้เห็นหน้า
เออเออมานั่ง
ว่าผันได้ยินแต่เสียงบัดบ่เห็นหน้า
เอ อเอออุ้ยหลานกะเออพักกันมานั่งมานี่เออมีตู้กันนั่งน้ำ
เนาะ เพิ่นบ่ได้ไปบ่เพื่อนเจ้าบ่ได้ไปอันตลาดนำบ่ฮะ
ไม่
เพื่อนเจ้าบ่
บ่
ได้ไป
ได้ไป
เออบ่น้ำเพิ่นไว้หน้า
อืมเจ้าบ่ชวนเล่าเฮ้ย
ไว้หน้าบ่น้ำเพิ่นเลยนะ
บ่เจ้าบ่ชวนเพื่อนบ่
บ่น้ำแม่ เพิ่นทันน้ำมาเสยเดียวเฮ้ย
คนยังบ่มา
มาแต่
<laughs>
ไว้นะ
ไสน่ะ
ท่านน้ำมาแต่นะ
อืม
ไว้หน้า
มาดินน้ำกันคู่มือบ่
อ่ะ
มื้อวานนี่ก็เมื่อนำเมื่อนำว่าพ่อว่า มึงสินอนน้ำดุงบ่
เอ้า ยังบัดนี้ง่วงนอนนะบัดนี้
สินอนน้ำดุงบ่โดดบ่นอนยังให้แล้วก็ให้พ่อมาเอา
อืม
เมื่อสดเฮือนนำผู้วานนี่
เมื่อดินเนาะ
จะลองให้
ไห้บ่ซะ
ร้องไห้
ให้
เราร้องไห้ร้องได้ร้องม่วนบ่ร้องไห้น่ะ
เอาไปส่ง
ไปส่งว่าได
ไปชงใช้
บ่น้องพลอย แล้วร้องไห้แล้วเพื่อนร้องไห้แล้วยั่วบ่ยั่วเป็นอยู่บ่
เฮา เฮาเฮาไปกับเพื่อนเฮาเฮาไปส่ง
เออ
ไปส่งอยู่หน้าบ่ลูก
อื
เก่งแน่เจ้าไอ้เนาะเพื่อนร้องไห้กับยั่วเพื่อนน่ะไปส่งเพื่อน
ม
มาส่งอยู่หน้าอีกบ่
บ่แม่น
มากับ ส่งอยู่ใช้อยู่เฮือน
อืมให้พ่อโทรให้
ชวนเพิ่นไปเข้าโรงเรียนนำเด้อบัดนี้เด้อจังมีหมู่เด้อ
โอ้โทรหา อ่า
ขี่รถนำพ่อโตเมื่อเมื่อส่งเนาะ
ทางนี้เขาเฮียนเลยนะ
สีฟ้า
เมื่อดินน้ำกันเนาะอยู่เฮือนผม
อยากมีหมู่เนาะ
น่ะ
อาจจะเฮ็ดก็ถึกเพิ่นน่ะจะเฮ็ดซั่นแม่นะ
แม่โทรมาอยู่บ่แม่โทรมาอยู่บ่
ทางนี้ทางนี้เพิ่นถามนะแม่โทรมาอยู่บ่
อื มบ่โทร
บ่โทร เป็นหยังเพิ่นคือบ่โทรนี่
แม่เจ้าจะไม่มาพูด
<laughs> อยากให้หลานพูด
เนาะ
ไอ้ตู้คือ
เพิ่น เพิ่นถามโตให้โตก็เว้าสู่เพิ่นฟังแน่ด้วย
อ๋อ
ก็บ่ได้กินขนมนี่เอาไผเว้าก็ได้กินขนมนี่แม่ตู้เว้าก็แม่ตู้สิได้กินขนมนั่นมื้อนี้
เนาะ เออเอาเงินเมื่อซื้อเอ่อขนมมื้ออื่น
อ่าน
เมื่อโรงเรียน
เพิ่นใช้เงินบ่เป็นดอกน้องพลอยนี่
ทางนี้ทางนี้เพิ่นเว้านะ
กินเงินใช้เงินซื้อก็บ่เป็นเงินกันเนาะ
ใช้แต่เงินเดือนบ่ฮะ เงินเดือนเจ้าใช้เป็นบ่
บอกเพิ่นนะแม่
บ่
<laughs> อืมเนาะ ไปสาวลายเอาพอละเมื่อปะ เอาบ่ปะ
อืม
ให้
เอาพอละเมื่อปะ
ให้เพิ่นน่ะเมื่อบ่
บ่
บ่ให้เมื่อ
<laughs>
<laughs> เอาขี่รถเมื่อนำกันได้ให้เมื่อบ่
บ่
ตัวบ่เมื่อบ่จ้ะ
ตัวหักบ่ปากเนาะ
เอาพอเมื่อเขาโรงเรียนเนาะ
ตัวหักบ่พูด
อือ เว้านำแม่จังถามนะเว้านำเพิ่นแน่ด้วย
พูดแน่
ตัวเองพูดเพราะว่าบ่พูดเนาะสาวบัว
<laughs> พูดเพื่อนเพื่อนกะ บ่ได้ดอกเงินอันเมื่อซื้อขนมนี่
โอ้ย กินน้ำกันมีแต่คนบ่ปากอันนี้
เว้านำเพิ่นน่ะกว่านางอัน นี่นะ
โอ้คันเฮามาทุกมื้อจักว่าเด็กน้อยพูดจักน้อยสาวบัว
ว่า <laughs> เว้าเว้าพากันเว้านำเพิ่นแน่นะ
เมื่อบุญอยู่บ่ มือวานนี่เมื่อบุญบ่
อืมมื้อนี้มีบุญ
มือวานนี่บ่ไปซื้อนั่นเนาะ
มีบุญอยู่บ้านน้อยเด้อมื้อนี้ เมื่อบ่ขี่มักตะลูดขี่สไลเดอร์
พาเพิ่นเมื่ออยู่บ่
อยู่ใส่
บุญเตะไผน่ะ
โอ้
เฮ้
งัว
ผูกไว้บ่นี่
ผู้ขนาดงัว
ลามไปลามไปมันนี่
อืมให้แล้วกิน
บึ้
เครื่องแถวนี้นะเนาะ
เออบุญบ้านน้อยติ
เอองัวเถิกเนาะ
แม่น
คิดว่างัวแม่
เจียกน้อยบ้านน้อย
บุญเตะใครจ้า
ใกล้ๆเฮือนเชิงหน้าเฮือนสาวน้อยเฮือนยายโอนะพี่น้อง แต่ผู้หนึ่งน้องพลอยบัดสิมีน้ำมีนวลแน่ เอานางดีๆน้องมีนามีนามีสา
นะ มีนานั่งจับเจียลูก
<laughs>
เออ
เออยันยันมุยันเพิ่นเห็นนี่นะฮะ
พอโดออกมาแล้วเนาะ
เจ้าเพิ่นเห็นมีนาบ่
เอ๊ะเอ๊ะ
เห็น
เอ๊ะ
น้องนางพลอยหานางนางคือน้องพลอยนี่ เอ้า
<laughs>
เห็นนมได้ค่ะ
อุ้ยท้อง
อย่าอย่าเฮ็ดกันไหมอันนั่งอันนั่งจับเจียนะนั่งจับเจียนั่งเดียเบิ่งเพิ่นดูฮะ
แต่ละมือพากันกินข้าวกับยังนะฮะแต่ละมือพากันกินข้าวกับยัง
กล้าอยู่บ่ผมน่ะ
บอกนะไหม
บอก
บอกเพิ่นแน่มีนะ
บอกน้องมีนา
มีนะ
เออ
บอกเพิ่นแน่อยู่น้ำยานะกินข้าวกับหยังแต่ละมื้อนะ
เพิ่นก็อยู่กับย่าบ่
ยังไม่ออก
เออแม่เพิ่นได้จ้ะ
แม่ก็อยู่นะบ้านนี่
นี่
อื
ก็เอามา
ม
ยังไม่ออกนะ
ทำน่ะก็เมื่อ
เออ
มา
มาดินพี่ มีหมู่มีหมู่เลยเนาะ
สบายบัดนี้เนาะทางยาก็ตำศาสตร์แล้วเลย
แล้วหรือบ่บัดนี้
แล้ว
กูก็ได้นิดนึง
แล้วเป็นที่ทางการปีหน้าบ่เรือปีนี้เลยถ้าว่ามีคนเอาพื้นให้ก็เอาอีกบ่
เออ
บ่เมื่อย
กูนี่
เอ้า
ได้จักพื้นปีนี้
จังน้อย
เดี๋ยว
บ่แม่นเฮาไปเกี่ยวเองบ่ซั่น
ไปเกี่ยวบ่คือชาวช่อนนะให้
ได้
อืม
คือชาวช่อนนั่นสามคนตำนี่สามคนตำก็ได้สี่สี่พื้น
อ่ะ หมดแล้
ชาวช่อนนั่นได้ห้าพื้นมันจีบแต่ผู้นี้ให้เจ้าเพิ่น
ว
เออคิดว่าแบบเฮาเกี่ยวมาแต่ละปีแต่ละปีบ่แม่นค่ะเนาะ
สามคนเนาะ บ่บ่ได้ไป
ดึง
เจ้าเจ้าไป
มีแต่แบบ พระเจ้า
อม
ก็ได้
เอามาให้
เพียงอมเพียงมันหายไป
ได้ ห้าพื้นอันทำอันไป
ยังไง
ถือหมู่ไปเอาน้ำหมู่นะ
อื
เท่านั้นแหละ
ม
เอาอย่าหยอกกันแฮงไห้เด้อค่ะแฮ
อาอย่าเฮ็ดกันลูกอย่าเฮ็ดกัน
เพื่อนกัน
งกันหลายวันไห้เด้อนี่บ่หยอกแบบนี้เด้อ
<laughs>
จักหน่อยมีหน้าไห้ไผสิยั่วข่อยยั่วบ่เป็นได้ข่อยจะยั่วเป็นบ่
บ่ให้ละไว้หน้าเพราะบ่เว้าน้ำเพิ่นไปสั่งอันนี้ความอยู่กับยานั่นเว้าเก่งคือสั่ง
ฮู้ขนาดเนาะแต่ละคนเป็นคนฮู้อันนี้เออเอายังให้หลานกินคือฮู้ซะแต่ละคนนี่ป้อนข้าวป้อนน้ำกับยังอันนี้
อ่า
ทางทางในนะ
แม่แม่แม่
กินไปนี่แล้วเฉยเฮ้ย
แม่ นานา
อย่าอย่าเฮ็ดอย่าหยอกกัน
เบิ่งแน่แขนแขนมีหน้าแห้งน้อยนะ
คือว่าแหล้วเนาะอยู่ไฮ่อยู่นาก็พออยู่แหละ
อยู่ไปเฮือน
เฮ็ดเป็นห้องบ่หรือว่าแบบโล่งเลย
นา
บ่พอขัน
สบายดีเด้อแม่เฒ่า
พอขัน
แม่เฒ่าเพิ่นก็มานั่งฟังลูกหลานคุยพี่น้องเอ้ย
บอกลำดีก็บ่ได้ยินแน่
อยู่เทิงพู้นบ่
เอ
หลานนะ
อเพิ่นหูนักบ่
เออ
อยู่นักไป
จักปีเพิ่นน่ะ
สบายดีเด้อแม่ตุ
เก้าสิบแล้วโอ้เก้าสิบเอ้าแต
แทนแทนแทนนะมาแซ่แซ่แซ่โอ้
่ อัน
น่ารักจริงๆ
น้องพระเฒ่าจันปัง
อืม
อ่ะน้องน่ารักถึงกันแต่
ถึงเติบแล้วเนาะ
แต่ก็บ่ได้นั่นเลย
เจ็บ น่าน่าน่า
บ่ได้เมื่อบ้านมีแต่นอนไร่นอนนา
อ่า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 
อยู่นะตั้งแต่ล่มแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
มาออกมาหน้าก็บ่ได้เมื่อ
อืม
อ่า
อย่าเฮ็ดกันแฮงอย่าเฮ็ดกันเด้
นี่
แม่ตู้นี่บ่
อืม
ย่างบ่ได้ไล่
นี่
บ่
อ่าอ่าอ่า
อืมเพิ่น
แบบ
อ่า
ย่างบ่ได้จักปี
เขา
อ่าอ่า
แล้วนะ
เขาก็แบบ
สองปีเด้เด้
ฮะ
ของใหม่ได้สามปีได้
มา
เสียโป่งอีก
วงแถวแถว
เออ
ว้า
โค้งแถว
หายากแอมสะบัวแบบว่าเฒ่าปานนี้เขียวโป่งอีก
เขา
เออ
คันว่าคนเฒ่าอายุประมาณนี้น่ะโป่งทุกคนบ่
จะถึงนอนแล้วไอ้เด็ก
จักแล้วเฮ้ยบ่จักเนาะ
อืม
บ่ได้ทางถาม
นี่ใหญ่ละ
อืม
แสดงว่าเพิ่นถ่ายภาพไว้เนาะ
เย้
ยกเพิ่นอีกเนาะ
เออแม่นแม่น
เห็นแต่สั้นแล้ว
เป็นเป็นกระปูเป็นหยังเราเห็นพอภาพยังว่ายังหนุ่มให่ม่เนาะ
นี
แม่นๆ
แถวแถวโค้งตีออกอีก
สามเล่ม
บ่ลิ่มเดียวบ่แม่
นี่
ลิ่มเดียวหังคามันออกนี่ได้สามปีเด้
ยำได้บ่
ไล่อะอย่าอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
โอ้ คักแล้วนี่เนาะ
อย่าเฮ็ดกันจังน้อยแขนหักบ่ได้แขนมันน้อยหั่นน่ะ
เป็นได้แม่เพิ่นบ่ได้โทรมาบ่
บ่
เงียบกิ๊บ อืมยันว่า
บ่ได้โทรคำโพบ่โทรไปนะบ่ได้โทรแต่พอโทรไปก็มันบ่ได้เว้านำนะพอมันน่ะมีแต่
เออ
เย
มันหันก็มันเว้า
คุยกับลูกบ่
ฮะ
คุยกับลูกเพิ่นบ่
เออเว้ากับลูกนิดหน่อยลูกก็มันก็บ่ได้ เว้านำดอกค่าโทรศัพท์
ไปนั่งดีๆเจ็บเด้อค่ะบิดมือกันเจ็บไห้ได้บ่เฮ็ดเด้อ
ค่าโทรศัพท์มัน ตกใส่เป็นน่ะก็มันเปิดบ่ได้นี่
อืม
อืม
ไม่บ่ได้อันนี้ อย่าเฮ็ดนั่งพากันนั่งเจ็บเจือลูก
อืม
นั่งดีๆนั่งงามๆเนาะ
นางบ่งามได้นี่นางนี่
นั่งนั่งอวยหน้าจับเจือ
นางแว้นางงามๆนะ ฮะ
ทางในเพิ่นว่านะนั่งที่ได้นั่งงามๆนะนั่งที่ได้จักแล้วเหรอเป็นได้อันนี้
ตอนเช้าก็แบบ หนึ่งข้าวอยู่เฮือนบ่
บ่บ่ได้หนึ่งอยู่เพื่อนหนึ่งอยู่
เอามากินพี่แล้วก็เอามื้อชงอีก
พ่อมันแน่เอามา
อืม
ไป
มีแต่เขาโชงคนน่ะเมื่อคำแรงเขากับเขาบุหนึ่ง
ไป
อ๋อมีแต่วัยรุ่นเนาะ
อืม
<laughs> มื้อแรงก็เอาเมื่อแต่พี่มื้อเช้าก็
อะไร
มากินพี่
อะไรเนี่ย
มากินแล้วจังมื้อเอาเพิ่นมื้อชง
นี่
อืม
มันก็เปิดดูนี่
เออ กลับไปกลับมานี่เนาะ
อยู่นี่ อยู่นี่
อืมก็ไปกับมาเนี่ย
อะไร
อย่าเห็นไหมนั่งนั่งนั่ง
อืมได้
บืดเฮ็ดหยังนะเฮ้อบืดเฮ็ดหยังนะ
จับเจือนะ
เบิ่งหามีนมบ่สัตว์จะฝืดนะฮะ
บอก
มีแล้วบ่นมนะ
<laughs>
นี่
ทาง
มี
ทางแน่เพิ่นถามมีนมบ่เด้
มือ
มี แม่นบ่มีนมนะ
เอาไว้ให้แมวดูดบ่นมนะ
เฮ้ยง่วงมาเบิ่งดู
บ่
ง่วงมาเบิ่งดูสิเอาพ่อเมื่อได้ได
เอ้ามีนมเลย
บ่ห้ามบ่หายไป
บ่ให้หยังนี่แลกกันกับเงินนี่
บ่
สาวบัวชื่อเอาพ่อเจ้า
<laughs> ว่าหยอกเนาะน้องดะบ่
บ่
เพิ่นเว้าหยอกกี่ชื่อเพิ่น
หยอกว่าหยอกสิเอาเงินให้เจ้าเมื่อชื่อขนมนี่เอาบ่
อ่าน
เมื่อชื่อผู้อื่น
เอา
เฮ็ดจังได้เอาซะ
เอากะ
เฮ็ดจังไรอ่ะ
ฮู้ว่าวิธีเอาเงิน
สวัสดีค่ะ
แม่นบ่สวัสดีบ่แม่นเด้ค่ะ
<laughs> วันนี้
อืม
เออ
ขอบใจได้อเขาสิว่าสวัสดีเอาเงิน เอ้า
ไว้มานะแม่ตัวนี้บ่
เนาะ
เออ
ตาย
อันย่างเข้ามาเขาจะได้เงินน่ะ
อ่าน
น้องพลอย
ไปนะแม่
เอามาเอา มาไหม
ให้น้องนี่นะ
อ่าน ใบยังอันนี้ จักบ่ จักบ่ได้ บ่จักซำนะ
บ่จักบ่ ใช่ได้เงินเดือนบ่เจ้าอยู่พุ่นน่ะฮะ
บอกเพิ่นนะแม่
เอ้ามีแต่คนบ่อยากได้เงินนี่ให้มีตู้ไผก็บ่เอา
ไผก็บ่ปากเนาะ
อืม
เว้านะแม่นาบอกเพิ่นนะแม่นา ใช้เงินลาวเฮานี่แล้วบ่ได้มีเงินเหรียญเสร็จแล้วเฮ้ย
อืม
ไป
อาสะให้แม่ตู้อะ
ไปไปโรงเรียน
อาแม่ตู้มีแต่คนบ่ปากอะไผก็บ่อยากได้เงินเนาะ
อ่าน
เออ
ขอบใจหลายเด้อ
อ่าเห็นบ่แม่ตู้เอาเงินน่ะก็แบบนี้เด้อแม่ตู้
ไปไปเล่นเสียงหน้า
อืมเนาะ
เมื่อป้าเด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะ
บ่ปากเนาะเมื่อปะแล้วบัดนี้
อ่ะบ่บ่น้ำเพิ่นนะแม่นะเพิ่นสิเมื่อป้าเด้
ไปต่อยอยู่บ่แม่งจิลอยนะเฮ้อต่อยอยู่บ่น้องพลอย
อืม
ไปต่อยอยู่บ่
จักว่าแมงสร้างน้อยนะ
บ่
จัก
บ่ได้
จักสิจะได้
อยู่บ่
ไปต่อย
เออ
ไปต่อยฉันน่ะมันนี่บ่มี
อืม
อันแม่อีนี่จะต่อยจังหวานนี่พุ่นบ่
อืม ไล่บ่
ไหลเลยเอามาให้ยาเพิ่นบ่เถียง
เออ
อาป้าจะป้าเมื่อป้าเนาะสาวบัวเนาะสบายดีเด้อแม่
แม่นแม่น อ่ะสบาย
แม่ย่า
อ่านฮะ
ดี
เนาะ
นั่ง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 
อ่ะสบายดีก่อนน้องพลอยสบายดีก่อน
อ่ะ สบายดี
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 ค่ะ
หานน้องผู้นี้ก็หันดังใช่ซ้ำเนาะ
<laughs>
อ้าพุ่น
บ่อวยหน้าเบิ่งไปจังติ
แม่นเมื่อป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อมือไม่สิ
นะ
กล้าเว้าเงินอีก
มาเยี่ยมมายามอีก
โอ้ยใช่เลยเอ้า
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวบัวก็แวะมาเยี่ยมมายามทางน้องพลอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ทงไร่ทงนา อ่าพุ่นมีแต่งัวแต่ควายผูกไว้อ่า เป็นงัวถึกเนาะ นี่แหละบรรยากาศนาของน้องพลอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็บ่มักปากปานใดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ให้อายแน่ อ่าจังใดก็มื้อหน้ามื้อในสาวบัวก็สิแวะมาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นใหม่เนาะมื้อนี้สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี